Y travel นะครับ one day trip บิดมาจากปทุมธานีเพื่อมาเพชรบูรณ์ มาทำไม
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
สวัสดีครับ วันนี้เป็นทริปพิเศษนะครับ one day trip ซึ่งเป็นการวิ่งภายใน1วัน จะทำระยะทางได้ไกลแค่ไหน มาแค่ด้วยอารมณ์คืออยากขี่รถเล่นขึ้นภูเขานะครับ ไม่มีอะไรมากแค่นั้นเอง ก็เลยคิดถึงเพชรบูรณ์เพราะว่าเพชรบูรณ์มีทั้งเขาค้อภูทับเบิก ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะบิดเล่นโค้ง และชมวิวสวยๆได้ผมก็เลยเลือกที่จะมาเพชรบูรณ์ครับ ไม่มีอะไรมากเลย แค่นั้นเอง ส่วนที่แรกที่ผมเลือกมานะครับ ก็คือนี่ครับ แนนเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดี เพราะตอนนี้คนเริ่มรู้จักกันเยอะในโลกโซเชียลนะครับ ก็คือ ผาหัวสิงห์ แต่ถ้าอยากจะไปชมวิวแบบว่า 360 องศา ลงไปด้านล่างครับ ก็คือสามารถนำรถจักรยานยนต์ลงไปได้ครับแต่ต้องดูในช่วงจังหวะและเวลาด้วยว่าคนเยอะไหมทางเละหรือเปล่านะครับฝนตกไหม อีกอย่างครับถ้าเพื่อนๆอยากจะ มากางเต็นท์นอน ที่นี่ก็สามารถนอนได้ครับมีจุดกางเต็นท์ให้บริการแต่ว่าในเรื่องค่าใช้จ่ายของแต่ละที่ไม่เท่ากันครับต้องโทรติดต่อณจุดจะมีเบอร์โทร ซึ่งผมไปหาข้อมูลมาก็คือตรงนี้ก็สามารถกางได้นะครับนี่ครับจะเป็นชั้นๆถ้าเพื่อนๆมองขึ้นไปด้านบน จะแบ่งเป็นชั้นๆให้สามารถกางเต็นท์ได้ หรือนู่นครับ นู่นเลย ลานนู้นก็กางได้นะผมถามมาแล้ว เราสามารถกางนอนได้ ห้องน้ำไม่ต้องกลัวครับมีให้บริการก็จะอยู่ทางด้านซีกนู้นนะครับ ดูวิวจน เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกกันเต็มที่แล้วนะครับสำหรับผาหัวสิงห์ จุดต่อไปครับ ไปชมกันครับว่าผมจะไปที่ไหนต่อใน one day trip วันเดียววันเนี้ย ซึ่งผมออกมาจากบ้าน ตี 4:30โอ้โหไม่น่าเชื่อจะมาถึง 12 นาฬิกาครับ ก็อย่างว่าขับมาเรื่อยๆ แวะกินข้าวกิน กาแฟดื่มกาแฟ ไม่ต้องซีเรียสครับ จนมาถึงวิวอย่างที่เห็นถือว่าสวยครับเป็นวิวที่ เห็นแล้วมัน 360 องศาจริงๆถ้าคุณไปยืนอยู่ด้านล่าง แต่ถ้านั่งดูตรงนี้ก็สวยครับ วันนี้มาพร้อมกับแฟนผมมูเล่แล้วก็เจ้าโดเรมอนเหมือนเดิมครับ2 คนกับ1 คัน มาลุย ผาหัวสิงห์ภูทับเบิก ลงมาจาก ผาหัวสิงห์นะครับก็ขับรถเล่นเส้นรูท12แล้วก็มาเข้าที่ เขาค้อนะครับมาจุดเช็คอินอยู่ที่2จุดนี้ถามว่าทำไมถึงต้องมาแวะเพราะว่า เป็นก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดครับ ของเขาค้อนะครับ แล้วก็มีคำยืนยันจากคนพื้นที่จริงๆครับว่า แนะนำต้องมาทานร้านนี้ครับจุดสังเกตง่ายๆครับก็คือ ถ้า เพื่อนๆนะครับขับมาทางแคมป์สนนะครับ วิ่งมาก่อนถึง ไปรษณีย์นะครับหรือว่ายอดดอยวิวนะครับก็จะเจอร้านนี้อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ร้านบ้านๆเนี่ยครับ แต่รสชาติบอกว่าจัดจ้านครับไม่ธรรมดา นี่ครับหน้าตาเรามาช่วงบ่ายแล้วครับของมันก็เลยไม่ครบขาดถั่วงอกนะครับ ที่รักทานแล้วเป็นไง
มีแต่หัวเราะ
มีแต่โหระพานี่คำยืนยันจากป้าแก้วใช่ไหมครับ
มาแก้วมาแก้ว
ป้าแก้วครับ
ไม่
อร่อยนะครับ
เอาไหมครับ
คือ ไม่เป็นไรครับป้าเอางี้แหละ
เอาที่ป้าจัดไป
คือต้องบอกว่า ถ้าเพื่อนๆมาช่วงเที่ยงต้องรอนานหน่อยครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นร้านดั้งเดิมของคนพื้นที่เลยนะครับก็จะมาทานกันเยอะอันนี้เป็นคำแนะนำจากนี่ครับ พี่อาร์มครับ
ถ้าใครชอบเนื้อครับนี่ครับสายเนื้อเลยนี่ฮะ ป้าให้ไม่หวงเลย
นี่เต็ม
แล้วก็ราคาก็25-30 บาทแบบเอื้อมได้เลยพี่ รสชาติ
นี่ครับ
ต้องมาลองให้ได้
จุดเช็คอินที่2ครับพอดีผมกับพี่อาร์มนะครับรู้จักกันทางเฟซแล้วก็เพิ่งได้เจอกันเป็นครั้งแรกนะครับก็ มาแลกเปลี่ยนความคิดนะครับในการเดินทางการท่องเที่ยวแล้วก็ พามาทานนี่ครับก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ด แนะนำเพื่อนๆมาทานได้ครับ
ทำตัวสิใส่มะม่วงยำใส่
เอาแม่งอยู่ในน้ำได้ขอให้มีคนลงไปเอาเถอะอะไรเงี้ย
นี่ครับบรรยากาศร้าน ชิลเฮาส์นะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเลย
เป็นร้านของนี่ครับ พี่อาร์มนะครับ
ครับผม
ที่พาเราไปทานก๋วยเตี๋ยวเมื่อสักครู่นะครับอันนี้เป็นร้านชิลๆแต่ว่าด้วยช่วงนี้นะครับเป็นโควิดนะครับ
ครับ
ยุคโควิด
ยุคโควิดก็เลยยังไม่ค่อยได้เปิด
ใช่ก็เลยต้องยังเปิดไม่ได้เอาไว้หลังโควิดแล้วแนะนำต้องมานั่งชิลครับดูบรรยากาศ
ครับใครพี่ๆน้องๆครับทุกๆสาย ยินดีครับผ่านไปผ่านมามาแวะได้ครับ
ได้ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศด้านล่าง ก็จะเป็นนี่ครับรูปวาดอันนี้ใครวาดครับเนี่ย
น้องรุ่นน้องด้วยกันนี่ครับที่เล่นสกูตเตอร์เหมือนกันเนี่ยแหละครับ อันนี้เป็นภาพชุดแรกที่ตอนสร้างร้านครับเอามาวาดให้
อันเนี้ ยชอบใจในที่สุด ได้จากลาวเลยผมไปผมยังไม่ได้เลยกลับมาเลยอะ
อันนี้ขอมาเลยโดนเบียร์ไป3 ป๋อง5 ป๋องนี่พี่เดิมทีกินที่ร้านอยู่แล้ว
ห้าป๋อง อันนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับสำหรับ
อ่านว่าอะไรนะ
ชาวสกูตเตอร์ชาว biker นะครับ
เติมเต็มความ เติมความอะไร
นี่ครับ
เติมความสุข
สดชื่นเติมความสดชื่นน้องพี่เหมือนประมาณนี้มั้งเหมือนของเราอะ
เนี่ย นี่เป็นภาพวาดทั้งหมดนะครับไม่ใช่ภาพโปสเตอร์มาติดนะครับนี่เป็นวาดทั้งหมดเลย
ภาพวาด
เก่งเก่งคนวาด
น้องชื่อเติร์ดครับเป็นรุ่นน้องขี่สกูตเตอร์เหมือนกันครับบอกว่าให้
แนะนำครับสำหรับสุภาพสตรี
ห้องน้ำผู้หญิง
เปิดไฟหน่อย
ห้องน้ำผู้หญิง
นี่ครับ คุณอย่าคิดว่าสโนไวท์นี่เป็นผู้หญิงอ่อนหวานนะครับ จริงๆแอบดูดบุหรี่ในห้องส้วมเนี่ยแล้วรอให้
สโนไวท์
<laughs> แล้วก็ให้คนแค้นั่งรออยู่ข้างนอกผมชอบไอเดียการมองอีกแบบหนึ่งนะก็คืออย่าคิดว่าสโนไวท์นี่จะ
สโนไวท์สาย dark
สวยงามเหมือนอย่างที่เห็นนะครับก็คงเปรียบเหมือนกันคนอ่ะโอเคก็คือ
อย่ามอง
คุณเห็นแค่ภายนอก
อย่ามองด้านเดียว
แต่คุณก็ยังไม่รู้ว่าข้างในก็เป็นยังไง
ต้องมองหลายๆ
สโนไวท์
ต้องลึกซึ้งครับ
ด้าน
สโนไวท์สาย
ต้องลึกซึ้ง
dark
อันนี้เป็นบรรยากาศ ด้านบนนะครับ ก็คือตอนนี้
ว่าง
เก็บโต๊ะ ยังไม่สามารถเข้ามาดื่มมาทานได้นะครับไว้หลังหมด โควิดนะครับผมกลับมาชิลเฮาส์อีกแน่นอนเจอกันครับ ขอบคุณอาร์มด้วยครับสำหรับการต้อนรับวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยพี่
เจอกันครับ
ขอบคุณครับมีโอกาสก็แวะมาพี่
ได้ครับ
ไม่ว่าอะไรยินดีต้อนรับ
เฮ้ยลืมบอกมันต้องอยู่ตรงไหนนะ
อ๋ออยู่ก็ปักหมุดได้พี่ชิวเฮาส์เขาค้อครับ แล้วก็หรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่แน่
นาน
ยังแบบว่ามันไม่ขึ้นเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เช็คอินเท่าไหร่ก็นี่ก็ได้พี่ยอดดอยปาร์ค
ยอดดอยปาร์คมากางเต็นท์ได้นะครับที่นี่สามารถกางเต็นท์ได้บรรยากาศเย็นครับนี่ประมาณ
ครับผม อืม
4 โมงเย็นแล้วอากาศยัง ไม่รู้สึกร้อนเลยทั้งวันเลยนั่งมารู้สึกว่าที่นี่โอเคครับชิลจริงๆตามชื่อครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันที่อื่นต่อครับ มาถึงจุดเช็คอินจุดที่3แล้วนะครับของผมในวันนี้ก็คือที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ที่นี่ถ้าไม่มีใครรู้จักนี่ถือว่าเชยมากครับเพราะว่าเป็นจุดชมทะเลหมอกนะครับที่สวยที่สุดของเขาค้อเลยก็ว่าได้นะครับ วิวด้านหลังผมเนี่ยนะครับที่เป็นเวิ้งเป็นแอ่งตรงนี้ครับก็คือจะมีทะเลหมอกตอนเช้าถ้าวันไหนโชคดีนะครับ หนาแน่นเต็มพื้นที่ตรงนี้ครับ อย่างผมนี่ เคยเจอแบบครั้งเดียวครับแต่ไม่ได้เต็มด้วยนะเป็นแค่บางๆไม่เคยมีโอกาสได้มาเจอแบบเต็มๆเหมือนคนอื่นที่เขา มาเจอกัน อิจฉาเหมือนกันครับที่คนอื่นได้เห็นบรรยากาศแบบนั้นผมก็อยากเห็นบ้างแต่ไม่เคยเห็นเลยวันนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศครับ ในเมื่อไม่เห็นทะเลหมอกแล้ว มาดูพระอาทิตย์ตกแล้วกันเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกทางฝั่งนี้ครับ ไม่เคยมาดูกันเวลานี้ใช่ไหมครับเปลี่ยนดูบ้างครับลองเปลี่ยนดู ผมคิดว่าก็คงสวยไม่แพ้กับทะเลหมอกแน่นอน